งั้นแรงมากไม่ได้นะคะออกแล้วค่ะทุกคนโอ้ยยังหลังยังดูดีอยู่
เออ
ถ้าไม่แกะไม่ซื้อจริงๆเพราะว่าพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะตอนนี้ราคาสูง
ไม่ไม่เออใช่ใช่เขาเขา เขา เขาสรุปไม่ได้
เราต้องเคลียร์เพราะว่าหนูโอนเงินให้คุณลุงกับคุณป้าเนี่ยคุณลุงคุณป้าใช้เงินได้เลยคุณลุงราคาเน็ตเต็มที่ได้เท่าไหร่อะคะเพราะพระหนูเสียดายตรงนี้เนาะเพราะจริงๆเดิมทีพระท่านสวยมากเป็นเนื้อเกสรน้ำตาลปี๊บองค์นี้เล่นหาอยู่หมื่นห้าบวกลบค่ะ
ขายไม่แพง
ถ้าเข้มๆเนี่ยก็จะน่าจะหมื่นแปดอาจจะได้
องค์นี้เอาไว้ใช้
ไว้ห้อยใช่ไหมคะวันนี้เราจบกับคุณลุงไปหนึ่งรายการแล้วนะคะนี่ก็คือปิดตาจัมโบ้สองพร้อมตลับหนึ่งใบแล้วก็มีเหรียญพยศองค์นี้คุณลุงแถมให้แถมให้ก็รวมเนี่ยจบกับคุณลุงนะคะหนึ่งแสนสามหมื่นห้าพันบาท คุณพ่อนะคะก็ถือว่าเป็นกรรมการหลวงปู่โต๊ะนะคะในยุคนั้นเลยยุคที่พี่ดาแบบยังไม่เกิดตั้งแต่ปีพศสองห้าสามห้าพอพี่ดาเกิดเนี่ยคุณพ่อก็นำพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะมาให้พี่ดาห้อยเป็นพระปกมะขามและก็จะมีตะกรุดเล็กๆเป็นตะกรุดสาริกาเราเพิ่งมาเห็นเนี่ยตอนที่เรามองย้อนกลับไปดูรูปในอดีตที่พอเรามาเริ่มศึกษาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะแล้วอุ้ยตกใจก็เลยแบบส่งไปถามคุณพ่อว่าอ้าวป้าน้องดาห้อยพระอะไรเขาบอกอ๋อห้อยหลวงปู่โต๊ะก็เลยแบบโหเราก็เลยยิ่งมีแรงศรัทธามากยิ่งขึ้นในการเข้ามาศึกษาแล้วก็ยึดถือเป็นอาชีพค่ะนอกจากพระมูลค่าหลักล้านนะคะของพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะที่มีหลากหลายรุ่นมากๆและเรามาพูดถึงพระราคาหลักหมื่นเนาะที่ยังสามารถหยิบจับได้นี่ก็คือรุ่นที่ดาห้อยนั่นก็คือปกมะขามนะคะปกมะขามยันนะเนื้อทองแดงนะคะก็เล่นหากันตอนนี้ประมาณ สองหมื่น บวกลบจากวันนั้นที่ดาห้อยขึ้นคอเนี่ยราคา สามพัน ตอนนี้ สองหมื่น บวกลบก็ยังเป็นพระที่ยอดนิยมเหมือนกันพระเล็กถือว่าเป็นพระที่จิ๋วแต่พุทธคุณสุดยอดประสบการณ์ตรงเลยค่ะจากห้อยรุ่นนี้จากเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆในวงการพระเนาะจนเดินทางมาจนมีทุกวันนี้ พี่ดาจบการตลาดแต่ตอนนั้นเนี่ยพี่ดาก่อนเลยเนี่ยที่ทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเราเปิดแผงเครื่องสำอางเป็นตลาดนัดเนาะริมถนนเลยนะตรงพุทธมณฑลสายสองหลังเลิกเรียนแบกของไปขายส่งตัวเองเรียนบอกคุณแม่ไม่ต้องส่งแล้วเลิกขายอาหารตามสั่งเลยตอนนั้นไม่ใช่คิดถึงเรื่องงานประจำคิดถึงเรื่องเราจะเลือกขายเครื่องสำอางหรือหันมาศึกษาพระเลยตอนแรกพี่ดาทำสองอย่างและสุดท้ายเนี่ยได้คำตอบตรงที่ว่าคุณพ่อมาพูดประโยคนึงว่าถ้าพี่ดาเนี่ยเหยียบเรือสองแคมเนี่ยพี่ดาจะทำไม่ได้ดีเลยสักอย่างให้เลือกตอนนั้นจึงตัดสินใจเลิกขายเครื่องสำอางเลยและเข้ามาศึกษาพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะอย่างเต็มตัวแล้วก็เข้าไปกราบหลวงปู่ที่วัดประดู่ชิมพีฝากตัวเป็นศิษย์บอกหลวงปู่ประโยคนึงว่าหลวงปู่หนูอยากยึดถืออาชีพนี้เป็นอาชีพอยากมีรายได้อยากมีเงินเลี้ยงดูพ่อแม่และที่สำคัญก็คือให้เวลาตัวเองตอนนั้นสามเดือนเพราะตอนนั้นพี่ดาก็ยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเราจะชอบหรือเราจะไม่ชอบพอสามเดือนถ้าไม่ใช่ก็จะไปทำงานประจำตอนนั้นนะคะสุดท้ายแล้วตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันนี้สิบเอ็ดปีแล้ว ก็ใช้เวลาศึกษาเนี่ยอยู่นานนะกว่าเราจะเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยเราชำนาญและสามารถบินเดี่ยวได้โดยการที่แตกแยกออกมาเป็น DM หลวงปู่โต๊ะก็สามปีในตอนนั้นเนี่ยจุดที่เราต้องตัดสินใจเนาะเพราะว่าถ้าเรายังอยู่ในร่มเงาตรงนั้นเราก็จะเป็นลูกของเฮียแมวเป็นน้องของพี่บอยจึงทำให้ไม่มีใครจำเราในชื่อ DM หลวงปู่โต๊ะเราก็ตัดสินใจเลยว่าเราจะแยกออกมาทำเองนะออกมาทำ YouTube ออกมาสร้างเพจไลฟ์ขายเป็นของตัวเองช่วงนั้นก็เป็นช่วงในยุคโควิดด้วยหน้าร้านก็คือถูกปิดนั่นคือจุดเปลี่ยนที่เราต้องตัดสินใจที่เราจะต้องเปลี่ยนละทำ YouTube ช่อง DM หลวงปู่โต๊ะเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยเราเป็นผู้หญิงนะเราซื้อขายแล้วก็มีความรู้ทางด้านพระเครื่องหลวงปู่โต๊ะเราสามารถซื้อจริงจบจริงเป็นคลิปเรียวๆเลยค่ะถ้าพี่ๆ เอฟ ซี ไปย้อนดูก็คือถือกล้องเองนั่งมอเตอร์ไซค์ไปถ่ายหรือถ่ายเองเซลฟี่บนรถหรือบางครั้งเนี่ยเราไม่มีทีมงานเนาะเราเป็นการเช่าพระเราก็ปุ๊บปั๊บไปเลยใช้ลูกค้าถ่ายก็มีวันนี้นะคะดาก็นำพระอีกหนึ่ง item เนอะเป็นองค์ที่เรารู้สึกตื่นเต้นมากๆในวันนั้นที่เราเพิ่งได้เช่าตอนนั้นมีมูลค่า ห้าแสนบวกลบและในตอนนี้เนี่ยราคาเล่นหาหนึ่งล้านบวกลบแล้วเพียงระยะเวลาแค่ สี่ห้า ปีขึ้นอยู่กับสภาพแล้ววันนี้องค์นี้ค่ะที่ดานำมาให้พี่ๆ เอฟ ซี ชมเป็นปิดตาจัมโบ้หนึ่งเนาะเนื้อใบลานจัดสร้างขึ้นปี สองห้าสองศูนย์ ซึ่งถือว่าเป็น King of the King ของพระปิดตาจัมโบ้เลยอันที่ทำให้ลูกค้ายอมรับก็เป็นส่วนหนึ่งแต่การที่ทำให้ทุกคนที่เป็นผู้ชายที่เป็นเซียนใหญ่ๆในวงการพระเครื่องเนี่ยยอมรับเราดาว่ายากกว่าจุดที่เราโดนบูลลี่เนี่ยก็คือเราเราพูดเราปฏิเสธไม่ได้ว่าสิ่งที่เขาพูดคือเรื่องจริงนั่นก็คือเราเล่นพระย่อยจริงแต่จะให้เราทำยังไงในเมื่อเราไม่ได้มีทุนมากเหมือนใครๆและเราอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ความน่าเชื่อถือเราแทบไม่มีเลยถามว่าเราเราอยู่มาเราเข้าใจสมมุติคนจะมาซื้อพระเราราคาหลักแสนกับเรายังเป็นวัยรุ่นและแถมยังเป็นผู้หญิงอีกดูเองจริงหรือเปล่าวะเฮ้ยแฟนดูหรือเปล่าพ่อดูหรือเปล่าพี่ดูหรือเปล่ามันกลายเป็นคำถามที่ตอนนั้นเนี่ยตอบจนร้องไห้ยังมีเลยนะแบบเอ้ยเมื่อไหร่เราจะแบบก้าวผ่านตรงจุดนี้เราจะทำยังไงเพื่อพิสูจน์ตัวเองให้ไม่เกิดคำถามเหล่านี้อีกการทำโซเชียลนี่แหละค่ะตอบโจทย์ได้ดีที่สุดเลยนั่นเลยทำให้ทุกคนไม่มีใครกล้าถามได้อีกเลยสิ่งหนึ่งที่ยังใช้ได้เนาะความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่นและที่สำคัญเราต้องพยายามให้ถูกที่ก่อนและวันเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์เองว่าคุณมาถูกทางค่ะ